สวัสดีค่ะ พวกเขาอีกแล้วเนาะเขาอยู่ Play Puzzle ค่ะ วันนี้เขาก็จะมาแนะนำพื้นฐานของโปรแกรม SAI กันเนาะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ได้แนะนำเรื่องของการตั้งค่าหน้ากระดาษเนาะ หรือว่าการวิธีการใช้โปรแกรมแบบง่ายๆไปก่อนเนาะแบบเบื้องต้นเนาะ อันวันนี้เนี่ยเขาก็จะมาแนะนำส่วนของ Edit นั่นเองเนาะ ซึ่งส่วนของ Edit เนี่ยมันจะมี Undo Redo Cut Copy แล้วก็ Paste แล้วก็ ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นสิ่งที่แบบทำง่ายๆเนาะ select เนี่ยก็คือ crop นั่นเองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกคีย์ลัดต่างๆที่เขาจะมาบอกให้เราใช้เนาะ เริ่มจากอันแรกก่อนเนาะ ซึ่ง อันนี้เอาออกไปเลยเนาะ เดี๋ยวเขาขออนุญาตสร้าง นี่สร้าง layer อันนี้ขึ้นมานิดนึงเนาะหนึ่ง สมมติว่าเขาเขียนสวัสดีเนาะ ลายมือเขาค่อนข้างจะสวยไปนิดนึงเนาะ นี่สวัสดี เพื่อนๆทำใจหน่อยนะ สวัสดี ค่ะ อ่า สมมติว่าสวัสดีค่ะเนี่ย เราทำเสร็จแล้วใช่ไหม แต่เรารู้สึกว่าเรา ไม่ชอบเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็กด Control แล้วก็กด Z นี่มันก็จะกลับไปให้เราเนาะ อืม Control Z เนาะ สมมติว่าเพื่อนๆบอกว่า อ้าว ที่ทำมาเมื่อกี้อ่ะ เออ เอาส่งอาจารย์ได้นะ มันดี มันนู่นนี่นั้นนะทำยังไงดีล่ะ ให้แบบว่าสิ่งที่เราเนี่ยได้ทำการ วาดไปเมื่อกี้เนี่ยกลับมาเนี่ยจะทำยังไงดีเนาะ ให้เรากด Control แล้วก็ Y เนาะ นี่ Control Y นะ นี่ก็เขาจะเรียกว่า Redo เนาะ Redo ก็คือเป็นการเรียกกลับมาในสิ่งที่เราแบบได้ทำไปเมื่อกี้เนาะ นี่ แล้วก็ ส่วนพวก crop อ่า เดี๋ยว crop แป๊บหนึ่งนะ crop เนี่ยจะกด Ctrl A เนาะ แล้วก็ เมื่อเรากด Ctrl A เนี่ย สมมติว่าเราต้องการจะเอาไป เอาที่เราเขียนเนี่ย ไปไว้ที่ไฟล์อื่นเนี่ย ให้เรากด crop แล้วก็กดสร้าง สมมติเราสร้างเสร็จแล้วเนาะ เอาเป็นอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตใส่สี background แป๊บนึงเนาะ สี background สีนี้ไม่โอเคแหละ เอาสีอะไรดีเนี่ย สีฟ้า อ้าว สีฟ้าออกเทา อ่ะ เอาสีฟ้าแบบสว่างๆนิดนึงเนาะ แบบจะได้เห็นเห็นง่ายๆ ถ้าเพื่อนๆจากเมื่อกี้เนี่ย เพื่อนๆได้ทำการ crop ไปแล้วใช่ไหม crop ก็คือ Ctrl A แล้วก็กด Ctrl Z ก็คือเหมือนเป็นการตัดรูปอะ แต่ว่ามันไม่มาเนาะ ถ้าเป็นรูปที่ ที่เขียนเดี๋ยวเขาขออนุญาต เรียกรูปที่เคยวาดไปแล้วนิดนึงเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการทวน ของคลิปก่อนหน้านี้ด้วยเนาะว่า เราได้อะไรไปแล้วเนาะ อืม Open เดี๋ยวขอ Open อืม ไม่เอาอันนี้ดีกว่า เอาเป็น Open รูปเข้ามาดีกว่าเนาะ ส่วนใหญ่จะให้ Open ไฟล์ทั้งนั้นเลยอะจ้ะ ทำไงดีล่ะ ถ้าเขาจะเอาแค่รูปอะจ้ะ ถ้าสมมติหารูปไม่เจอเนาะ เข้ามาหน้าไฟล์แบบง่ายๆเลย แบบบ้านๆเลยเนาะ อ่า สมมติว่าเขาเอารูปไหนดีเนี่ย งั้นเอาอันนี้แล้วกันเนาะ
你不知道你有多可爱，接到我或是笑正在站起来。你从来都不轻言
อ่า รูปเดิมอีกแล้ว เอารูปใหม่ดีกว่า เดี๋ยวเพื่อนๆบ่นเอารูปเดิมอีกแล้ว อันไหนดีล่ะจ๊ะ งั้นเอาเป็นอันนี้แล้วกัน เอาเป็นน้องเอลเขาเนาะ นี่ ปุ๊บ เฮ้ย ภาพแตก ภาพเล็กไป เอาใหม่ เอาใหม่ เอาอะไรดีอะ สมมติว่าเป็นหมูปิ้งแล้วกันเนาะ นี่ นี่ข้าวเหนียวหมูปิ้งเนาะ เขาก็ทำการ Control A ก็ได้เนาะ Control A แล้วก็ cut นี่ cut ก็เหมือนการตัดเนี่ยก็จะกดเป็น Control X นั่นเองเนาะ เมื่อเพื่อนๆกด Control X แล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆเอามาวาง ก็คือกด Control V เนาะ ก็จะเป็นการวางเนาะ นี่ หรือว่าเพื่อนๆจะ Copy ก็ได้นะ Control A ก่อน แล้วก็ Copy แล้วก็ Copy เนี่ยก็จะใช้ Control แล้วก็ C เนาะ ก็จะเป็นการ Copy แล้วก็ Control V ก็จะเป็นวางเนาะ มันก็จะเพิ่ม layer มาให้นั่นเองเนาะ แต่ว่าตอนเลื่อนเนี่ย เพื่อนๆต้องเลื่อนเองเนาะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ถ้าในส่วนของ Edit เนี่ย มันก็จะมีที่มันเป็นคีย์ลัดหรือว่าคีย์อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ส่วนคีย์เสริมเนี่ย เหมือนสมมติว่าเราอยากจะขยายรูปที่เราแบบทำมาแล้ววาดมาแล้วหรือว่าอะไรมาแล้วเนี่ย ก็ให้กด Control แล้วก็กด T ปุ๊บ นี่เป็นไง นี่ขยายใหญ่ขึ้นมาแล้วเนาะ หรือถ้าเพื่อนๆบอกว่า เฮ้ยผมอยากได้ภาพที่มันเหมือนเดิมเล็กๆ จิ๋วๆ ก็เพื่อนๆกด Control แล้วก็ T เหมือนเดิมเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย มันก็จะย่อให้เพื่อนๆเนาะ นี่ ข้าวเหนียวหมูปิ้งเนาะ ก็ในส่วนนี้เนี่ยก็เขาก็จะขอจบคลิปการแนะนำแบบพวก Edit คีย์ลัดในการใช้ในการวาดประมาณแค่นี้เนาะ ที่แบบใช้แบบประจำประจำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าว่ายังไงก็ ฝากช่วยกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็คลิปต่อไปเนี่ยเขาจะแนะนำในเรื่องการใช้อะไรต่อไปเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยนะ เนื่องจากที่เขาทำเป็นย่อยๆเนี่ยเขากลัวคลิปมันยาวเนาะ ก็เลยพยายามซอยเป็นย่อยๆ ให้เพื่อนๆได้เห็นภาพกันเนาะ ยังไงก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย กดให้เขาด้วยนะ